การเลือกตั้งซ่อมและการเดินทางของรัฐมนตรีศักดา การเลือกตั้งซ่อมเขตสี่กาญจนบุรีได้เกิดขึ้นเพื่อเติมเต็มความเป็นประชาธิปไตยในประเทศไทยซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในการส่งเสริมการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาทางการเมืองแต่ในกรณีนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่คนในท้องถิ่นกลัวว่าจะเกิดความเข้ากันไม่สบายระหว่างผู้บริหารท้องถิ่นกับข้าราชการ นายศักดาวิเชียรศิลป์ผู้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยได้ลาออกจากพรรคเพื่อไปรับตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในรัฐบาลอนุทินชาญวีรกุลซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่น่าสนใจ แต่ที่น่าสนใจอีกคือการเดินทางของรัฐมนตรีศักดาไปยังอำเภอบ่อพลอยในเขตเลือกตั้งที่นั่งในห้องนายอำเภอและสั่งการต่างๆซึ่งได้มีการจัดการนัดท้องถิ่นกินข้าวที่บ้านนายอำเภอด้วยนี่คือเรื่องที่ทำให้คนในท้องถิ่นกลัวว่าจะเกิดความเข้ากันไม่สบายและข้าราชการจะเป็นกลางมากๆแต่ที่น่าสนใจอีกคือการที่มีการโพสต์ข่าวดังกล่าวขึ้นมาใน เฟซบุ๊ก โดยนายกรัฐมนตรีอดีตณัฐวุฒิ ใสยเกื้อซึ่งเข้ามาพูดถึงสถานการณ์ที่เข้มข้นและการเดินทางของรัฐมนตรีศักดิ์ทำให้เรื่องราวนี้เป็นเรื่องที่คนในท้องถิ่นและสื่อมวลชนต้องกลัวว่าจะเกิดความเข้ากันไม่สบาย แล้วเรื่องนี้จะเกิดความเข้ากันไม่สบายหรือไม่ทำไมถึงมีการกลัวว่าจะเกิดความเข้ากันไม่สบายระหว่างข้าราชการและผู้บริหารท้องถิ่นความเข้ากันไม่สบายนี้จะมีผลต่อการพัฒนาทางการเมืองและสังคมอย่างไรที่นี้เราต้องรอดูว่าจะเกิดความเข้ากันไม่สบายจริงๆหรือไม่และสิ่งนี้จะมีผลต่อการเลือกตั้งซ่อมในอนาคตอย่างไร ทุกคนมีความคิดเห็นและความเชื่อมั่นแตกต่างกันแต่เรื่องนี้จะมีผลต่อประเทศไทยอย่างไรมีความเชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างไรทุกคนสามารถเสนอความคิดเห็นและเป็นเสียงของตนเองได้และเราเชื่อว่า หาการเปลี่ยนแปลงที่ดีและสมบูรณ์จะมาจากการเปิดเผยความคิดเห็นและการพูดคุยที่เป็นเสียงสำหรับทุกคน